สื่อผู้ดีระบุเกมระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลอาจจะวัดผลแพ้ชนะกันที่ความเร็วของติโมแวร์เนอร์กับเฟอร์กิลฟานไดค์ เพราะงานนี้สตาร์ทีมชาติเยอรมันต้องปะทะกับกองหลังที่ตัวใหญ่และเต็มไปด้วยความเร็ว เดอะซันสื่อดังในเมืองผู้ดีระบุเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างเชลซีที่จะเตะกับลิเวอร์พูลณสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 20 กันยายนนี้ ความเร็วของติโมแวร์เนอร์กับเฟอร์กิลฟานไดค์อาจเป็นตัวแปรสำคัญที่จะตัดสินในเกมนัดนี้ แวร์เนอร์มีโอกาสได้สัมผัสกับความเข้มข้นในเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีแล้ว เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้จะไม่สามารถยิงประตูได้ แต่ฟอร์มการเล่นถือว่ายอดเยี่ยม และมีส่วนสำคัญที่ทำให้เชลซีได้จุดโทษนำไปสู่ประตูขึ้นนำในแมตช์ถลุงไบรตัน 3-1 หลังจบเกม สตาร์ดังทีมชาติเยอรมัน ที่มีส่วนสูง 180 เซนติเมตรยอมรับ ไม่เคยเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในการสู้กับกองหลังที่ตัวใหญ่ของทัพนกนางนวล ซึ่งในกรณีนี้อาจทำให้เขาต้องเจองานหนักอีกครั้ง เมื่อต้องต่อสู้กับเฟอร์กิลฟานไดค์ที่มีส่วนสูงถึง 193 เซนติเมตร ฉะนั้นการจะเล่นลูกโด่งกับแนวรับหงแดงอาจจะเป็นเรื่องยาก อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็มีจุดอ่อนนั่นก็คือกองหลังพวกเขามักจะดันขึ้นสูง ซึ่งลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปแสดงให้เห็นมาแล้วหลายเกม ล่าสุดแมนเฉือนชนะลีดยูไนเต็ด 4-3 มักจะทิ้งพื้นที่ในแนวรับจนทำให้คู่แข่งสวนกลับได้ตลอด อย่างไรก็ตามปัญหาที่แฟรงค์แลมพาร์ดต้องตีโจทย์ให้แตกก็คือ จะจัดการกับฟานไดค์ที่มีทั้งความรวดเร็ว แข็งแกร่งและสูงใหญ่อย่างไร โดยเมื่อซีซั่นที่แล้วเฟอร์กิลฟานไดค์มีสถิติวิ่งเร็ว 21.4 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 33.79 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นกองหลังที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ขณะที่โจโกเมสคู่หูเซนเตอร์ฮาล์ฟที่คาดว่าจะได้ลงเล่นเคียงข้างกับฟานไดค์ก็มีความเร็วไม่แพ้กัน โดยเขาวิ่งได้ถึง 33.80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแวร์เนอร์สถิติ top speed อยู่ที่ 33.802 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กันนั้นด้วยรูปร่างที่เล็กและบอบบาง เมื่อเทียบกับกองหลังตัวใหญ่ มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะสามารถเร่งสปีดความเร็วได้มากกว่านี้ ด้วยเหตุนี้การสู้กับแชมป์เก่านั้น เชลซีก็มีโอกาสที่จะเอาชนะลิเวอร์พูลได้เช่นกัน แต่สิ่งสำคัญคือสิงห์บลูจะใช้ประโยชน์จากนักเตะที่มีความเร็วของพวกเขาฉกฉวยความได้เปรียบบริเวณแดนกลาง จากนั้นเขาพยายามส่งบอลตัดหลังแนวรับ โดยความเร็วของแวร์เนอร์น่าจะเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญตัดสินชะตาของเจ้าบ้านในแมตช์นี้ ติโมแวร์เนอร์ดาวยิงชาวเยอรมันของเชลซีทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเปิดใจถึงการที่จะต้องเผชิญหน้าครั้งแรกกับลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยติโมแวร์เนอร์กล่าวว่า ผมตั้งหน้าตั้งตารอการแข่งขันนัดนี้ เพราะคุณต้องเจอกับทีมที่ดี ลิเวอร์พูลถือเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของโลก ปีที่แล้วพวกเขาคว้าแชมป์ลีก ปีนี้เขามีนักเตะชุดเดิม ดังนั้นก็จะแกร่งเท่ากับปีที่แล้ว ก็ถือเป็นบททดสอบที่ดีที่จะได้เห็นว่าพวกเราเดินมาไกลแค่ไหนแล้ว เราไม่ได้มีช่วงพรีซีซั่นที่ดีเท่าไหร่นัก เพราะนักเตะหลายคนเพิ่งกลับมาจากพักร้อน เราจะพัฒนาไปทีละนัด แต่ตอนนี้เรายังต้องลงแข่งในวันอาทิตย์ และต้องพยายามคว้าชัยให้ได้ เราต้องเผชิญหน้ากับทีมที่แข็งแกร่ง และพวกเขาก็มีแต่ยอดนักเตะ ไม่ใช่แค่เฟอร์กิล ฟานไดค์แต่แนวรับของลิเวอร์พูลทุกๆตำแหน่งถือว่าดีมากๆ พวกเขาเสียประตูน้อยที่สุดในลีก และเป็นทีมที่วิเศษในทุกตำแหน่งการเล่น แต่เราเองก็มียอดนักเตะและมีคุณภาพพอที่จะเอาชนะพวกเขา มันจะเป็นเกมที่น่าสนใจ ไคฮาเวิร์ดตัวรุกตัวใหม่ของเชลซี เผยพร้อมลงเล่นทุกบทบาทในแนวรุกตามบัญชาของแฟรงค์ลัมพาร์ด แต่ตำแหน่งที่ชอบที่สุดคือจอมทัพหมายเลข 10 ฮาเวิร์ดแจ้งเกิดในบุนเดสลีกากับเลเวอร์คูเซ่นด้วยการยิง 36 ประตูกับ 25 แอสซิสต์จาก 118 เกมลีกสูงสุดเยอรมัน โดยเห็นได้ว่าดาวเตะวัย 21 ปี ลงเล่นแล้วมาแทบทุกตำแหน่งในแนวรุก ล่าสุดบทบาทกองหน้าในช่วงรีสตาร์ทของฤดูกาลที่แล้ว ผมคิดว่าผมเล่นมาหมดครบทุกตำแหน่งในแนวรุกที่เลเวอร์คูเซ่นแล้ว ผมเล่นปีกขวา ผมเล่นจอมทัพหมายเลข 10 เล่นตำแหน่งหมายเลข 6 หมายเลข 8 บางครั้งก็เล่นหมายเลข 9 กองหน้า สำหรับผมแล้วมันสำคัญมากที่จะต้องมีความยืดหยุ่นและสร้างสรรค์เกม สำหรับผมตำแหน่งที่ชอบที่สุดก็คือหมายเลข 10 แต่แน่นอนว่าผมสามารถเล่นได้หมดไม่ว่าจะปีกขวาหรือกองหน้า พูดตามตรง ผมมีความสุขยามที่ได้ลงสนาม ผมคิดว่าผมมีความหลากหลาย ฮาเวิร์ดเจ้าของสถิติ 75.8 ล้านปอนด์กล่าว